วันนี้ดาวจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟที่ลาวค่ะ
อ่า
บอกเลยเป็นครั้งแรกของดาวเลย
นี่ครับ
นี่ค่ะ ด้านหลังดาวเลยค่ะ อยู่ที่นครเวียงจันทร์นะคะ ดาวจะเดินทางไปหลวงพระบางค่ะ
อ่า
ครั้งแรกบอกเลยว่าตื่นเต้นมากค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
การนั่งรถไฟเที่ยวลาวนะครับ รถไฟออกจากเวียงจันทร์มีวันละสองรอบนะครับ ก็จะมีรอบเช้า เจ็ดโมงห้าสิบนะครับ แล้วก็รอบเย็นนะครับ สี่โมงห้านาทีสำหรับค่ารถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กีบหรือประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่จองผ่านเอเจนต์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับก็จะสะดวกขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปต่อคิวจองตั๋วเองนะ เวลาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราสามารถนั่งไปเที่ยวได้ที่วังเวียง แล้วก็หลวงพระบางนะครับ แล้วก็ขึ้นเหนือไปทางอุดมไซแล้วก็หลวงน้ำทาได้ครับ
ข้างในใหญ่มาก ให้ดู เป็นไงจะได้ขึ้นรถไฟ
ตื่นเต้น
<laughs>
กลัวขึ้นไม่ถูกขบวน
เออ นี่
โน่นคนเยอะมาก
นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศของเราได้ขบวนที่เท่าไหร่
สอง
ขบวนที่สอง
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
น่าน่าอยู่ข้างหน้า น่าอยู่ข้างหน้า
ปาตังมา
รถไฟของเรานะครับ นี่ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อน ของเราหมายเลขสิบสามดาว
อันนี้เป็นตั๋วที่เราจองมาจากเอเจนต์นะครับ อ่า ราคาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ E M U.
เดินเข้ามาตรงนี้ ให้ดูสองข้างทาง วิวสวยมาก ครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำ นี่ อ่างล้างหน้านี่ดีเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บกระเป๋านะ ให้ดู เออ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ดูห้องน้ำนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ นี่ห้องน้ำ
เร็วมากเหมือนกันนะ
ใช่
ครั้งแรกของดาวเลยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เออ <laughs>
ไม่เห็นวิวแบบนี้เลย
นี่นะครับ อันนี้รถไฟที่สปป.ลาวนะ
ใช่ค่ะ จากเวียงจันทร์เราจะไปที่หลวงพระบางนะคะเราจะผ่านวังเวียงก่อนใช่ปะ
เออ ใช่
ใช้เวลาเดินทางประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีค่ะ
ใช่ผมให้ดูบรรยากาศบนรถนะ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ให้ดู ให้ดู ให้ดูบรรยากาศนะ นี่ครับ ลองมาได้นะ นี่ครับ
ได้มาแล้วตื่นเต้นมาก
<laughs> เดี๋ยวส่วนค่า ค่ารถไฟเนี่ยผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะ
ค่ะ นั่งดูวิวค่ะตรงนี้
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ E M U.
ไฮไลท์ของการนั่งรถไฟเที่ยวลาวนะครับเนี่ยเราจะเห็นวิวสองข้างทางเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เห็นวิวภูเขาเห็นวิวหมอกนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะครับหลวงพระบาง ซึ่งถ้าเมื่อก่อนนะครับใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงเลยนะ และการนั่งรถไฟเที่ยวนะครับก็ลดล่นเวลาให้เราจาก หก ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเอง และช่วยให้การเดินทางท่องเที่ยวนะครับสะดวกสบายขึ้นมากเลยครับ
แป๊บเดียวเองเนาะ
สองชั่วโมง หลวงพระบาง
ใช่ แต่ถ้านั่งรถปกติมันกี่ชั่วโมง
โอ้ น่าจะไปหกชั่วโมงจากเวียงจันทน์นะ
โอ้โห อันนี้เร็วกว่าสามเท่าเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ถ่ายสวย เขาเขียนว่าอะไรขบวนล้านช้าง นี่ขบวนล้านช้าง เดี๋ยวรอดูรถรถจะไปละ